วัสดีครับ วันนี้น้องยิมมาทำอะไรครับ
มาทำอันนี้
อันนี้ อันนี้นะคะ เป็นของเล่นที่น้องยิม ขอนะคะ ขอแม่ซื้อนะ มันน่าจะเกี่ยวกับอะไรอะยิมโลกใช่ไหม เกี่ยวกับ
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เขาเรียกว่าเหมือนแบบเป็นดวงดาวเป็นจักรวาลใช่ปะ
ใช่
มันน่าเท่าที่แม่ดูคร่าวๆนะคะ มันน่าจะเป็นแบบว่าระบายสีเนี่ยใช่ไหมใช่ไหมนะครับน้องยิม
ใช่ครับ
เป็นระบายสีนะลองแกะดูสิข้างในเป็นไง อ๋อมีคู่มือค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นภาษาจีนกับอังกฤษนะ น่าจะจีนแหละเพราะว่า made in China อ๋อข้างในมีอะไรบ้าง อ๋อนี่ไงคะ อันนี้จะเป็นเซตนะคะ ไหนน้องยิมแกะเลยครับ แกะเลย โอเค ลองแกะดูซิมีอะไรบ้าง
โอ้
อ๋อ จะมีเป็นโลก มีเป็นโลก เป็นดวงดาวมานะคะ นี่ แล้วก็จะมีอะไร
ถ้าเรามันระบายสี
มีเป็นสีให้ใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วยังจะทำยังไงอ่ะ
แล้วก็มีอะไรเนี่ย อะไรภูกันเหรอ
กันเอาไว้ระบายสีของโลก
โอเค เดี๋ยวแม่ดูคู่มือก่อนนะ ข้างในเขาว่าไงบ้าง ข้างใน นี่เขาบอกว่าให้แกะ อันนี้นะคะ ให้แกะโลก ให้แกะดวงดาวแต่ละอันนะ แล้วก็มาประกอบกัน นี่ประกอบแบบนี้นะว่า เดี๋ยววันนี้เราจะกินหมูกระทะกันด้วยนะครับ เอาเลย
ตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
เอาใส่ได้ครับ แต่ว่าเราต้องเรียงก่อนไม่ใช่เหรอยิม เราต้องเรียงว่าอันไหนมัน อันนี้คืออะไรยิม อันนี้คือพระอาทิตย์
พระจันทร์ พระเจ้าใหญ่
อาแคทต่อวีนัสให้หลานสิ ใช่ เนี่ย วีนัส
นี้มันเรียงขนาด
ต่อไปอะไรนะ วีนัส แล้วก็ต่อไปเป็น Earth หรือว่าโลก อะ โลกอันนี้ อะ
ยิ
โลก
งจะเป็นคนระบายสีเองแม่
อันเล็กสุดอะ ครับ โอเค ยิมจะเป็นคนระบายสีเอง โอเค
สีส้มมันคืออะไรอ่ะแม่
อันไหนอะ
อันตัวเนี้ย
อันนั้น ตกลงยิมเล่นหรือ <laughs> ผู้ใหญ่เล่น
โอ้ ย ก็ได้
เอาลงไปอีกได้ ได้ปะ โอเค แล้วก็ต่อไปเป็นอะไรอะอ่านว่าอะไรอะแก มาร์สดอก มาร์สดอก เขาเรียกว่าดาวอะไรอะภาษาไทย
โลกอังคาร
ดาวอังคาร ดาวอังคารเป็นรูปแบบไหนนะยิม นี่เปล่า อันนี้หรือเปล่าไม่หรือว่าอันนี้ดาวอังคารเนี่ย อันเนี้ย ไม่ใช่ อันนี้คืออันนี้
ดาวอังคารเนี่ย
อ๋อ อันนี้แหละ อันนี้ นี่ไง อ๋อ นี่ฝาเป็น อันไหนต่อไปอันนี้
แม่ระวังด้วยบอกว่าดึงไม่ออก อยากได้
แล้วก็ต่อไป อะไรอ่ะ จูปิเตอร์เหรอ คืออะไรอ่ะ นี่ไง อันใหญ่อะเมื่อกี้ นี่ไงรูปมัน
เยี่ยมดาวพฤหัส
ยิ้มนี่ดาวพฤหัสดูดิมันเริ่มเลย
ว้าวสนุกจัง
เอาก็ได้ <laughs> โอ้ อันนี้พระอาทิตย์สีแดงเลยเหรอครับน้องยิม
ไม่ใช่ ไม่ใช่สีเหลืองนะ สีแดง
อ๋อสีแดง
สีแดงครับ คน
มีคนยุ่งนะครับมีคนยุ่งนะครับ
ระบายยังไงอ่ะให้มันตัวเล็กเกิน
<laughs> ระบายไม่ต้องเหมือนก็ได้ลูก
เดี๋ยวยัง
อันนี้อันที่สามนะครับเป็นโลกนี่อันนี้ลูกโลก
เนี่ยเหรอ อ๋อ
กินหมูกระทะ โอเคตอนนี้น้องยิมก็ระบายสีเสร็จแล้วนะครับไหนน้องยิมลองบอกซิว่ามีอะไรบ้างเอ่ย อันนี้อะไรครับนี่อันใหญ่นี่อะไร
พระจันทร์
อันนี้พระอาทิตย์ครับ
พระอาทิตย์
ใช่แล้วก็
มันใหญ่อัมเบลเลอร์เขาเท่า ดาวเสาร์เลยอ่ะ
ใช่อันนี้พระอาทิตย์ใช่ไหมแล้วนี่อะไร
ใช่ นี่ดาวพุธ
ดาวพุธแล้วเนี่ยอันที่สอง
ดาวศุกร์
ดาวศุกร์แล้วเนี่ย
โลก
โลกแล้วเนี่ย
ดาวอะไรอ่ะ
ดาวอังคารแล้วเนี่ย
ดาวอังคาร ดาว
ดาวพฤหัส
พฤหัส
แล้วเนี่ย
ดาวเสาร์
อันนี้ครับ
เอานี่มันผิดด้าน
ถูกอ๋ออันนี้อะไรครับ
อันนี้คือ ยูนินัส
เฮ้ย มีเสียงกระซิบ <laughs> อ่ะเดี๋ยวอันนี้อะไรอันสุดท้ายอะไรครับ
แม่อีจะเอาคนไปใส่ตรงนี้
ยี่มันสุดท้ายอะไรนะ เนปจูน
เนปจูน
<laughs> มีเสียงกระซิบ
แม่ยามกลับมันต้องใส่อย่างนี้สิ
ใช่เอาไหนลองทำสิ ให้นักสำรวจเขาสำรวจสิ บู นี่มีนักสำรวจนะคะ โอ้ นี่ นักสำรวจ นักบินอวกาศเหรอ
ใช่
อาแคทบอกว่านักบินอวกาศยิม
ดูสิ
อันนั้นยืนบนดาวอะไรยิม
ดู ดาวอะไรอ่ะ
ดาวอะไรนะอันสุดท้ายที่อยู่ไกลไกลที่สุดเลยอยู่ไกลจากพระอาทิตย์ที่สุดเลยอะไร
อ๋อ ยูนีนัส
ยูนินัส เนปจูนโลก
เนปจูน
อันเนี้ยยูเรนัส
แม่
ครับ
มีเสียงด้วย
ไหน โอ้โหตอนนี้นักบินอวกาศยืนบนอะไรนะยิมเนปจูนเลยใช่ไหม ไหนนักบินอวกาศลองไปเยือนโลกมั่งสิ บินมาเยือนโลกมั่ง โอ้โห
แล้วไปไหนอีกอะ
ไปไหนอีกไปไหนอีกอะ
ตรงนี้
ดาวพฤหัสดิ โอ้โห ไปดาวเสาร์สิครับ
แม่
ดาวเสาร์
แม่ครับ แม่
ครับ
เสียงเหมือนพ่อเลยดูสิ
วันนี้ขอจบคลิปเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Un shuka ita ka un shaka ta.